สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาทำตามสัญญา จะมาบอกมาทำตัวไหมครับ ให้เป็นที่โลกกว้าง ได้จริงๆฮะทุกเวอร์ชันของผมเวอร์ชัน หนึ่งจุด ดูเอหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งนะครับ อ่าฮะเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ Minecraft มา Minecraft มันช้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เอาอะไร รอรอ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วครับ กดที่มาเลยเลยนะฮะ นี่เป็นผมสร้างมาแล้วนะครับ เราต้องเราต้องสร้างห้องใหม่นะครับ กดครับ นี่ก็เป็นชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ ผมชอบผม Y Y Z Y Y Z นะครับ แล้วก็อันนี้ ทำตามผลทำตามผลแล้วครับ อันที่สองก็ นี่ อันนี้ก็อันที่สองกันนะครับ เปิดหมดนะ เป็น เก้าเก้าเก้านะครับสามตัว อันนี้ก็ บนสุดครับอ่า ทำ ตามผมเสร็จแล้ว ถ้ามีเสียง ไม่ชัดผมขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่สบายวันนี้ อ่าพอสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ อะไรวะ C R E A T E ฮะ ผมอ่านไม่เป็น ผมไม่เรียนนะครับ แต่ผม สอนคนเป็นฮะ กดครับ รอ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  อือฮึ พอมาแล้วนี่อ้าวบอกแล้วครับได้จริงๆครับ อือฮึ ผมไม่รอครับ ดูเวอร์ชันผมได้จริงๆนะครับ <coughs> ง่ายมากเลย ครับ อ่าอย่าลืม กด subscribe กดไลค์ ติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะครับ ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ บาย